เล่นโคลมนะ
อ่า
ทีเนี้ยฉันเลยที่สามตัวแล้วน่ะ
ครับผมมาเยี่ยมค่ายอาจารย์โตครับผมนี่ครับผม
อยู่ในหัน
โอ้
ว่าทำแล้วเนี่ยรู้จัก
นกป่าภูเขาครับผม วันนี้ต้องจัดไปสัก ตัวแล้วครับนี่นกป่าภูเขาเนี่ย ดูครับเยอะแยะเลยครับผม
โอ้โห กูดีว่ะ
นี่กรงรวมครับผมพี่น้อง
โอ้นกเขาลง
นกป่าภูเขาครับผมพี่น้อง
นี่ขาสีดำสองกุก
นะครับ
เรียกนกกุก
รู้เลยว่า
นี่นี่
โอ้
ตัวไหนเนี่ยเหรออยู่ในนี่เหรอ
ครับ บอกขาสีดำสองกุก
ตื่นหน่อยตื่นหน่อย
เออนี่นี่อยู่ล่างนี่หัวแตะไอหัวหัวขนร่วงๆเนี่ย
ไม่เอาเรียกลงกุก
ฮะ
ไม่เอาเรียกลงกุกไม่เอา
อะไร
ไม่เอาเรียกลงกุกไม่เอา สองกุก
นี่เต็มบ้านเลยเนี่ย
โอ้โหครับผมน้อง นกอาจารย์โตครับผม
ผมนึกว่า ผมนึกว่านันยาวกงมา
เฮ้
นึกว่านันยาวกงใหญ่มา
กงใหญ่อาจารย์แว่นไป
เหรออ๋อ
อาจารย์แว่นไปรอบที่แล้ว
หลายตัว
นี่ครับโอ้โหนี่ครับผม
อันนี้กูเพาะอันเนี้ย กูกัน
รอบบ้านเลยครับเอาไอ้ตัวนั้นแกไปไว้ไหนเนี่ย เห็นแกถือลงไปไว้ไหน
เมื่อกี้ใส่กรงยังแล้ว
ใส่ตรงไหน
กรงหน้าบ้าน
เห็นถือ
ไอ้ตัวนี้ก็ไปต่อเมื่อกี้นะ
เออไม่ไม่อีกจุดคงจะเลยอ่ะ
ใส่
นี่ครับนกอาจารย์สิงโตครับผม
นกไม้เฉลยมันตัวแรกเนี่ยเขาจะเล่นเสียวเขาเล่นตัวนี้ครั้งครั้งที่
เนี่ย
เออลูกเฉลยมัน
อืม
เฉลยมัน
อ๋อเฉลยบางนี่
เฉลยพวกนี้
ขนาดผมอยู่ได้ได้ยี่สิบตัว แต่คัดพลมนะโล่งๆไม่โล่งๆไม่มีนะ เลี้ยงเลี้ยงแบบเสียงเข้าถึงแล้วก็ต้องแบบพลมเลย
ไอเอ
พลม
เออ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 
ครับผมเต็มเลยครับนกอาจารย์โตครับผม วันนี้ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งครับผมอาจารย์โต สุดยอดเลยครับสุดยอด
โอ้
นกป่าภูเขาทั้งนั้นครับผมเนี่ย
เอาพ่อน่ะ มันซื้อเอา ไปซื้อต่อเขาลง เนี่ยใช่จาน ไอ้จานปัญญาตัวนี้
ไหนครับผม
เนี่ยมาดูเอาอ่างเนี่ย เนี่ยอ่างอ่างขลมด้วยเนี่ย อ่างเล็กเสียงเล็ก
อ๋อเนี่ย
อ่างทำทำเลย
ตัวนี้อ่างเล็ก
นี่อ่างเล็ก
ตัวนี้ตุ่ม
อืม
อันนี้อ่างใหญ่อ่างใหญ่
ตุ่ม
ตัวนี้เขื่อน
ตัวนี้อ่างตัวนี้ตัวนี้ตุ่ม
อ่าเขื่อนเลยเขื่อน
<laughs> เขื่อน
เขื่อนใหญ่กว่าอ่างอีก
เขื่อนเขื่อน
อันนี้อันนี้เสียงใหญ่เขาล้มตัวเนี้ย
อืม อืม
แล้วเขาร่วมเล่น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 ฟังเพลินนะ
แต่อยู่บ้านมีแต่เสียงหน่อยเดี๋ยวเสียงใหญ่ไป
อืมแต่ต้นหลังไปจักเขาล่มอยู่เมืองสอยความ
นกนกอายุได้หมดแล้วในสองปีทั้งนั้นเลย ทีนี้หลุดไปหลุดหลุดหลุดพเนียดไปเอากลับมามาต่อได้อีกตัวหนึ่งไง
อืม
ไปตามต่อกลับมาเอาไอ้ไอ้บูจังไปต่อ เอาถุงมาใส่นกเสียงหน่อยไปเลยเอาวะ
อะไรล่นเลย
โอ้ยขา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 กล้องไหม
ขากล้อง เจ้าหงาย
โอ้ว่าไม่ยังครับว่าไม่ยัง
กำขาเออ
เอาถือไปก่อนเดี๋ยวมาเลี้ยง มาเลี้ยงตะเลิศกลับบ้านเลยเล่นนี่ เอาอาจารย์เอ็มใส่ละที่ใส่ละ มาพี่อาจารย์มาพี่
อ้าวยังไม่ได้ ฮะ มาแล้ว จัดได้ไปก่อนต่อแต่ลูกโลก
อืมสวยอยู่ด้วยนี่สวยข้อไง
เขาได้เลยนะ
สวยข้อไม่ไงหัวทุย
ดิ้นยาวกองเรา
เป็นว่าลูกโทนครับ
อืม
อาจารย์โตของอาจารย์
<laughs> ไปช่วงช้ำเมืองนะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวเรานกหลายเมือง
นี่
มันมันไล่มันมัน มันมัน เรียกว่ามันได้
มาเยี่ยมบ้านอีกท่านอาจารย์นึงครับผมท่านอาจารย์โป๊ะครับผมนี่อาจารย์โป๊ะ โอ้นกเยอะครับผมพี่น้อง นี่ครับ อาจารย์โป๊ะเจ้าของบ้านครับสวัสดีครับอาจารย์โป๊ะ นี่โอ้มาชมนกทาง ราชบุรีเนาะ ป๊าด
ว่าบอกว่าเป็นเป็นห้าสิบหกสิบ
อืมนี่
มันมีเวลาเราไม่ค่อยมีเวลาเป็นแบบ
เดี๋ยวผมพี่น้อง
ดูดิทำใหม่ๆเลยเนี่ยยางยังออก
นี่กรงรวมครับพี่น้องเบ้า ปุ่นปุ่นปุ่น
ยางเพิ่งแห้ง
คอนโดคอนโดนก
เนี่ยน่าทำอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ค้อน
มีที่ก็น่าทำนะ
ใช้เนี่ย
มีที่ก็น่าทำเนาะอาจารย์เนาะ
แต่มันไม่ดีนะอย่าไปทำนะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นอีกปีนึง
อืม
แต่ในประเทศหนูกัด กินกินนกเลย
มัน มันบอกวิความมาทำอันนี้มันจะไม่เอา มันต้องเอาที่ที่ดำ
โอ้
อย่างนั้นมันทนอย่างนี้
โอ้อย่างเยอะครับอย่างเยอะบ้านอาจารย์ปุ๊อย่างเยอะเลย โอ้ บ้านนกบ้านนกครับผม มาลอดดูนี่ครับทำ คอนโดนกครับผม ใส่อาจารย์พลเลือกยังอาจารย์พล เลือกยังหอยังเนี่ย
เอออาจารย์โทรมาก่อนเนี่ย
ฮะ อ๋อเลือกเลือกเอาตัว
โอ้ยของเขาเว้ยไปเรียกได้ยังไง เขาให้โอ้
<laughs>
จับตัวนี้ให้ด้วย มาแล้ว
นี่อาจารย์ชัย ถูกใจครับผมอาจารย์ชัยถูกใจตัวนี้แหละ แต่ตัวนี้มันก็งามดีล่ะ
งาม
ขนเนียน นี่ครับอาจารย์ชัย เลือกตัวนี้ครับผม
สนับปีก
เขาให้กินข้าวเปลือกกับข้าวโพดจริงแค่นั้นเองไม่ได้ให้อะไรเลย
อืม
นกสัตว์ภูเขานี่นะเม็ดบิเลตมันไม่รู้จักนะ
เออ เราไปหัดมันเองบอกวะ
โอ้สร้อยคอมันใช้ได้เลยว่ะ คอลมดีจังเลยนะ ดูจากสร้อยคอ
โอ้ผีตากแดดตากยังอยู่ผีก็มีครับพี่น้อง อืม บ้านนกบ้านนก ชอบไหมจานลังชอบตัวไหนอ่ะ
เลือกได้อ่ะ
อืมชอบชอบไว้ก่อน
มีตัวมักอยู่นี่
นั่นดิ
มีสวยมีสวยอยู่
นั่นดินั่นดิตัวลางตัว
ตัวมักตัวหนึ่งอยู่นี่
ตัวลางอ่ะดิ
นี่พวกชอบปอกขานี่เลยปิด
อืม
เสื้อหลัง
เหลือง
เออปิดปิดเสื้อหลังดี
นี่ ชอบตัวตาเลี้ยงตาได้กันเลย
ไม่หมายถึง
นี่ว่าได้มาใหม่สี่ตัวหวาน
อืม
นี่ตัวนี้ก็ได้หมอตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ยนี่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 เดินออกเนี่ยเนี่ย
ตัวไหน สองปอกอ่ะ
เออนี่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 ตรงนี้ก็ได้นะตัวนี้เอา
ได้มาสี่ตัวหวาน
นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ผมจองนะเก็บหางสวย
อือหือโทษครับโทษครับ
จองไปเหมือนกันคนเราจองไปเหมือนกัน นี่นี่นี่ นี่ผมเลยเนี่ย
เอาตัวนี้ไปเลี้ยงมาเนี่ย
เอาเอา
เอาตัวนี้ไปเลี้ยงด้วยเนี่ย สามารถเนี่ย
เนี่ย